คนเกิดลัคนากุมภ์ประจำเดือนสิงหาคมปี 2565 ในช่วงเดือนนี้เองคนลัคนากุมภ์นั้นจะโชคดีในเรื่องของการงานอย่างต่อเนื่อง และในเดือนสิงหาคมนี้เองจะมีโอกาสที่จะ ปรับเงินเดือนหรือเลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอน รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนากุมภ์ประจำเดือนสิงหาคมปี 2565 คนเกิดลัคนากุมภ์ ตลอดทั้งปี 2565 ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์ปี 2565 ที่ผ่านมานี้ มีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นก็คือคนเกิดลัคนากุมเนี่ยจะโชคดีในเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนี้ของคนลัคนากุมเนี่ยค่อนข้างที่จะดี และการเงินที่ดีเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามาเป็นช่วงๆแล้วแต่ ดวงชะตาใครว่า ดวงชะตาใครนั้น มีวาสนาดีก็จะมีเงินก้อนเข้ามาเยอะส่วนคนที่มีวาสนา น้อยลงเนี่ยก็ตามฐานะตามที่บุญกรรมทำมานั่นเองนะครับผมอย่างของเดือนนี้นะครับผมเดือน สิงหาคมเนี่ยคนเกิดลัคนากุมเนี่ยโดดเด่นเป็นพิเศษก็คือในช่วงของต้นเดือนเนี่ยนะครับผมมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามาจากการที่ดาวศุกร์อยู่ใน ราศีมิถุนก็จะทำให้คนเกิดลัคนากุมนั้นมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักนั้นคนเกิดลัคนากุมนั้นช่วงปีนี้เนี่ยไม่ค่อยจะโดดเด่นนะครับในเรื่องของความรักคือ Lucky in game แต่ไม่ Lucky in love นั่นเองนะครับผม ส่วน ในเรื่องของการงานเดือนนี้นะครับคนลัคนากุมเนี่ยหลังจากวันที่ 10 เดือนสิงหาคมปี 2565 เป็นต้นไปเนี่ยการงานเนี่ยก็จะกลับมาดีอีกรอบนึง ซึ่งก่อนหน้านี้คนเกิดลัคนากุมเนี่ยประมาณช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานหรือได้งานกันไปแล้วและมีโอกาสที่จะปรับเงินเดือนหรือเงินเดือนที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยหรือเรื่องตำแหน่งเนี่ยมีโอกาสในช่วงของ เดือนสิงหาคม ไปจนถึงช่วงของเดือนตุลาคมนู่นแหละครับผมโดยที่โอกาสเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่10เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับผม โดยเรื่องของการงานของคนลัคนากุมเนี่ยตลอดทั้งปี 2565 เนี่ยต้องถือบอกว่า ดีตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงในช่วงของ เดือนตุลาคมเลยการงานค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับผม เรื่องความรักเป็นยังไง เรื่องความรักของคนลัคนา กุมเนี่ยในช่วงของ ปี 2565 เนี่ยอาจจะไม่ใช่ ช่วงปีแห่งความรักของคนลัคนากุม และในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยให้ระวังนะครับจะมีปัญหาเรื่องของมือที่3เข้ามาในเรื่องของความรักนะครับผม และอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องความรักมาจากเรื่องอะไรครับในเรื่องของการงานนะครับผมการงานเนี่ยอาจจะทำให้คนลัคนากุมเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยอาจจะไม่ลงตัวเท่าไหร่คือการงานที่ ไม่เป็นเวลาหรือมีเวลาที่ไม่ตรงกันเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของความรักเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอกันดังนั้นเนี่ยความรักในช่วงนี้ของคน ลัคนา กุมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ดีซึ่ง ไม่ดีในช่วงไหนนะครับผมไม่ดีตั้งแต่วันที่7เลยนะครับผม7สิงหาคมและยาวไปถึงวันที่31เดือนสิงหาคมเลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยปี 2565 เนี่ยอาจจะไม่ใช่ปีที่ดีในเรื่องของความรักซึ่งจะต้องรอหลังสงกรานต์ปี 2566 เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยถึงจะกลับมาดีนะครับแต่ว่าเรื่องของความรักของคนลัคนากุมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยหวานชื่นเท่าไหร่นะครับเพราะหลังจาก ตรุษจีนปี 2566 เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยย้ายเข้าไปทับลัคนาของคนลัคนากุมเนี่ยจะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างระหองระแหงและมีปัญหาพอสมควรวิธีการแก้คือแยกกันอยู่นะครับแยกกันตั้งแต่1ก็คือแยกห้องนอน2ก็คือแยกบ้าน3ก็คือ ห่างกันเป็นอำเภอห่างกันเป็นจังหวัดแล้วคือหรือห่างกันเป็นประเทศเนี่ยก็จะช่วย บรรเทาเบาบางเรื่องของกรรมลงไปได้ด้วยดีนะครับผม ส่วนในเรื่องของ บุตรบริวารเนี่ยคนเกิดลัคนา กุมเนี่ยบุตรบริวารค่อนข้างที่จะดีนะครับผมมีโชคลาภมาจากเรื่องของบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงรวมถึงในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเข้ามาโดยเฉพาะในการเสี่ยงโชคเล่นหวยรวยเบอร์เนี่ยมีโอกาสตั้งแต่วันที่ 21 เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับผม และยาวไปถึงนู่นละครับผมช่วงของวันที่26เดือนตุลาคมมีโอกาสที่จะ เล่นหวยรวยเบอร์รวมถึงการลงทุนในเรื่องของ หุ้นหรือว่าคริปโตหรือว่า Forex หรือว่าในเรื่องของ Bitcoin เนี่ยก็มีโอกาสที่จะดีๆเข้ามาสำหรับคน ลัคนากุมเช่นเองนะครับผม โดยสรุปแล้วคนลัคนากุมเนี่ยปี 2565 เนี่ย จะดีในเรื่องของการเงินและการงานซึ่งเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างโดยเฉพาะในช่วงของเดือนสิงหาคมแต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม ในเดือนสิงหาคมปี 2565 เนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยเกิดขึ้นกับคนลัคนากุมเนี่ยอยู่ 3 เหตุการณ์ด้วยกันมาดูกันที่เหตุการณ์แรกเลยนะครับ คนเกิดลัคนากุมหลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพอริของคนลัคนากุมในช่วงนี้เองคนลัคนากุมนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหามาจากเรื่องความรักโดยเฉพาะปัญหาที่มาจากเรื่องของการงานและการเดินทางรวมถึงในช่วงนี้เนี่ยคนลัคนากุมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชอบอยู่คนเดียวหรือเป็นโรคซึมเศร้าในช่วงนี้จะทำให้คนลัคนากุมนั้นน่ะ ความรักจะมีปัญหาตามมาการมีความรักนั้นจะต้องรู้จักพูดคุยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอีกทั้งในช่วงนี้เนี่ยเรื่องการงานเนี่ยที่เคยสะดวกสบายเนี่ยจะทำให้คนลัคนากุมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการงานรวมถึงในช่วงนี้คนลัคนากุมนั้นมีปัญหาเรื่องของการติดต่อการสื่อสารรวมถึงเรื่องของเอกสารพอสมควร ซึ่งเรื่องของเอกสารนั้นจะเริ่มดีขึ้นก็คือหลังวันที่ 10 สิงหาคมเป็นต้นไปส่วนในเรื่องของความรักนั้นยังคงมีปัญหาอยู่พอสมควรและค่อนข้างที่จะห่างเหินกันโดยเรื่องของความรักนั้นจะมีปัญหาตั้งแต่วันที่ 7 เดือนสิงหาคมไปจนถึงวันที่ 31 เดือนสิงหาคมปี 2565 แต่ก็มีเรื่องดีๆอยู่ก็คือเรื่องของการเดินทางไกลหรือว่าการติดต่องานในต่างประเทศนั้นจะประสบความสำเร็จด้วยดีนั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนากุมหลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข3ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพพันธุของคนลัคนากุมในช่วงนี้เองคนลัคนากุมนั้น ที่เคยมีปัญหามาจากเรื่องของการติดต่อหรือการประสานงานในสังคมกับคนรอบข้างนั้นรวมถึงในช่วงที่ผ่านมานั้นมีปัญหามาจากเรื่องของศัตรูในที่ทำงานรวมถึงมีปัญหามาจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสร้างปัญหาให้คน ลัคนากุมนั้นหลังจากวันที่10เดือน สิงหาคมเป็นต้นไปนั้นทุกๆอย่างที่กล่าวมานั้นจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนและสิ่งที่จะดีตามมาก็คือในเรื่องของการงานคนลัคนา กุมนั้นช่วงนี้เองการงานค่อนข้างที่จะดีจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการงานและมีโอกาสที่จะปรับเงินเดือนขึ้นในช่วงนี้รวมถึงคนลัคนากุมจะมี โชคลาภมาจากเรื่องของการงานนั้นเป็นรายได้พิเศษเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วย โดยเรื่องของการงานที่ดีและการมีรายได้พิเศษเข้ามานั้นจะดีไปจนถึงวันที่31เดือนสิงหาคมปี 2565 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนากุมหลังจากที่ดาวพุธซึ่งแทนด้วยเลข4ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้ามาสู่ภพมรณะภพมรณะนั้นไม่ได้แปลว่าการสูญเสียหรือการจากไปนะครับผมภพมรณะยังมีด้านดีที่ เกิดขึ้นและดาวพุธที่อยู่ในภพมรณะนี้เป็นดาวพุธที่ดีดังนั้นเนี่ยดาวพุธที่เกิดในด้านดีเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการที่ จะมีโอกาสที่จะติดต่อในเรื่องของต่างประเทศหรือการเดินทางไกลหรือถ้าใครเจ็บป่วยอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะหายได้เช่นกันนะครับรวมถึงในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการศึกษาของบุตรหลานหรือว่าการศึกษาของลูกหลานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรรวมถึงบุตรหลานเนี่ยถ้าในช่วงนี้ จะสอบชิงทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับผม โดยดาวพุธที่อยู่ในภพมรณะของคน ลัคนากุมนี้ ควรเลี่ยงเป็นอย่างมากเพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะเริ่มเดินถอยหลังในภพมรณะซึ่งภพมรณะเนี่ยถือว่าเป็นภพที่เสียใน3ภพก็คืออริมรณะวินาศดังนั้นเนี่ยคนลัคนากุมเนี่ยจะทำอะไรให้ทำก่อนวันที่10กันยายนและ ควรจะเลี่ยงหลังจากวันที่10กันยายนไปถึงวันที่2ตุลาคมนั้นไม่ควรจะทำอะไรและในช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะครับผมหรือ เรื่องของเอกสารคำพูดเนี่ยจะนำปัญหา ยุ่งยากใจมาให้กับคนเกิด ลัคนากุม เพราะช่วงที่ดาวพุธพักเนี่ยตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนั้น จะส่งผลเสียอย่างมากในเรื่องของคำพูดความคิดต่างๆในช่วงนั้นค่อนข้างที่จะสับสนไม่ค่อยมีสติสตังเท่าไหร่นะครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะทำอะไรหลังจากนี้ทีค่อยเป็นหลังวันที่ 2 เดือน ตุลาคมจนถึงวันที่ 26 เดือนตุลาคมปี 2565 จึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเซ็นสัญญาการตกลงในเรื่องของการค้าการขายอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคนเกิดลัคนากุมประจำเดือนสิงหาคมปี 2565 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ